ครับสวัสดีครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับช่องตาเสมชาแนลคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อพาพี่น้องมา
มื้อนี้ก็พบกับช่องตาเสมชาแนลคือเก่าพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งยกยอ
หา ยกยอลงหนองครับ
คือเก่า
มาลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาเบิ่งเด้อพี่น้องไผสิหมาน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไป เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง รับชมไปเรื่อยๆเด้อ เบิ่งว่าไผสิได้ไผสิได้ ชมเรื่อยๆชมที่ ยกย่อพี่น้องยกย่อ ผ้าน้องผ้าน้อง ผ้าน้องไอ้ทางปลาปากพี่น้องอำเภอปลาปาก ทาง ตำบลในอย่างตามัววังตามัว วังตาบัวบ้านห้วยห้วยหยังบุนี่ ห้วยมาให้ห้วยมาให้พุ่นน่ะพี่น้อง
อันนี้บันได
ทางปลาปาก
ได้คืออยู่บ่คอยเนาะ
นครพนมครับใกล้ๆเป็นนครพุ่นแหละพี่น้อง
คอยได้ 3-4โตนึง <laughs> อันนี้คือแน่อยู่
คืออยู่เนาะเนาะ
เออคือแน่อยู่ดีกว่าคอยอยู่
นี่นะครับพี่น้องผู้ได้ก็ได้ผู้หมานก็หมาน ผู้ขึ้นแล้วก็มีผู้ยังบ่ขึ้นก็มี จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อพี่น้องเด้
ให้ภาพมันบรรยายเอาเด้อพี่น้อง
อ กับช่องตาเสมชาแนลคือเก่าหั่นล่ะ
เป็นไรปลาแหเอารายการอยู่บ่
โอ้ย
<laughs>
ลืมกันเลย ล่างหัว
ไปก็เริ่มเก็บเลยพี่น้องเริ่มเก็บสิ่งเก็บของแล้ว เริ่มเก็บสะดุ้งแล้ว <coughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ย ผู้ได้ก็ได้
เข้าไป
ผู้ได้ก็ได้
สรุปบ่
ผู้บ่ได้ก็บ่ได้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งปลาใหญ่อีกพี่น้อง รอแป๊บหนึ่ง
บ่ได้ แล้วก็บ่จะบอก
โย
อันนะ
อย่าลอง อย่าลอง
เดินหาข่าวหลังวัดนั้น คนทางลัดนะ ฮะ มันไกลเลย
ลัดไปพูดคุยอยู่บ่
มันลัดไปบ้านโคกกลางเลย ลัดมันเฮาที่เทินไปหลังวัดนะ เฮาเคยไป
มาแล้ว มาแล้ว สนมยังขี่มอเตอร์ไซค์มาสวนยาง มันอยู่พูดคุยไป
นี่พี่น้อง ผู้เขาได้ก็ได้มาเด้อ มาเบิ่งนำกัน อันตักอยู่ไสสากระตองน่ะ ฮะ กระตองมันปลดออกบ่ ปลดออกได้บ่เดี๋ยวนี้ ปาดโต มันบ่ได้เบาๆ ได้นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ มาเด้อ มาเด้อ มาซอยกันเด้อ <laughs> เพิ่นพี่น้อง เออ โต ผู้ใดก็ดีพี่น้องเอ้ย สิได้ทางนั้นนะ
ได้บ่หลายครับ
เจ้าอยู่เลิกคือสิได้อยู่ดอก ลื่นผู้นั้นอยู่ดอก ลื่นผู้นั้นอยู่บ่
บ่ บ่ บ่ลื่นเพิ่นเด้
บ่ ของข้อยน่ะอยู่หม่องตื้นนะ มันเลยบ่ถือก็ได้ เออ บ่ปานใดจ้ะ จำผู้นั้นน่ะ คายกว่าข้อยหลายเติบ ข้อยได้ปลาสี่ตัว <laughs> น้อยๆ เออ แบบบ่คุ้มค่าละ
บ่คุ้มค่าละ
ลุบ
หลายแฮง เฮาลุบ ปลาบ่ลุบดอก ได้ค่าบัตรคืนอยู่ แต่ว่ามันลุบนำค่าน้ำมัน
เอาละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ ปลาพี่น้อง แนมบ่เห็นปานใด <laughs> มันอยู่กระชัง
ร้านค่อยได้ผู้เดียวเท่านี้ใดน่ะ
มีแต่ปลานิลอย่างเดียว
คือรถเป็นหยัง
ต้องได้ปลานะ
ตั้งอัน ตั้งอันนั้นใส่ ตั้งของใส่
นี่ก็เต็มของบ่ หนักกึกๆ ครึ่งของอันนี้ก็ได้
ขึ้นเลย ทางเล็กขึ้นมาแล้วนี่
โอ้ โอ้ อันนี้ก็ปลาขาวก็มี ปลาหยังเกาะ ปลาสูดบ่ เขาเอิ้นปลาหยัง ปลาตะเพียน ปลาสูดเนาะ
โอ้ย ได้สองตัว อ้าว อันนี้ก็ได้
ผู้ได้ก็ได้
เฮ้ย ผู้นั้นเด้ของเพิ่น
ผู้บ่ได้ก็บ่ได้
เฮ้ย แต่โอ้ตาย ได้บ่เฮ้ย ซ้ำนี้บ่
อามเนาะ
อ้าว
น้ำ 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 เบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง อันนั้นแห นึกว่าปลา
กดมันยัง ผ้าดันสะดุ้งมึงบ่นะ
อันนี้ก็ปลาพี่น้อง ปลาเขา ไม่ใช่ปลาเรา <laughs> มีแต่ปลาเขา ปลาเขา ปลาหยังอันนี้นะ ปลาบึกบ่ ฮะ ให้ปลาหยัง สวาย เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง ใส่ก้นมันเนาะ เดี๋ยว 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 มันมีหม่องจับ
มันตัดเด้
เหยียบซะเนาะ สิเอาขึ้นอยู่เนาะ เบิ่งแน่พี่น้อง เขาเอิ้นปลาหยัง
เบิ่งแน่ ยังกะจะเกิน ปลา ได้ปลาอันไหน ของแท้ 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 โอ้ ผู้ถ่ายแล้วบ่
เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย ผู้ไล่ก็ไล่ ผู้บ่ไล่ก็บ่ไล่
โอ้โห 20 โลเลย 15 โลบ่
ยากปลาตัวนี้นะ
20 เด้อ โอ้ย ขอจับเอาเมือก่อนนี่
ปลาหยังเขาเอิ้นปลาหยัง
ปลาบึก
ปลาบึกบ่
โอ้ย
เขาบ่แม่นเซียนปลาเด้
เฮ็ดเลยเอาขึ้นได้เดี๋ยวนี้ สะดุ้งเอ็นหยัง
30 โลก็จัดมา
ก็ได้สะดุ้งเฮาบ้าน
เบิ่งแน่ของมันนะ ตัวเดียวนี่ก็คุ้มละ
นี่แม่จูบอกมึงจ่ายค่าละมั้ง
จ่ายให้ย่านำแน่เด้อ ย่าเพิ่นได้ปลา มันถือนะไอ้กึ่งดึงอยู่ ปลาบ่ดีบ่ดองบ่
โอ้ย
แม่โตโทรมาอยู่ ได้บ่ โอ้ย นินได้หลายเด้อ
ตัวเดียวนี่มันก็คุ้ม
โทรหาขาไว้แล้วแม่โต
เซ็กเลย
ห้ามไปขายก่อนเฮาเด้อ มื้อนี้ห้ามเข้านางเลิศ
แห้งพร้าว <laughs> ปู่เอา เอาท่ายท่ายลานจับแล้ว
เอาออกมาน่ะ เอาออกนี่
ไปเอาตัวนี้จังโล
เอาไลฟ์สดสิคะ
ตัวนี้นะ
10 กิโล เกือบ 10 กิโล โอ้ย ว่าได้
บ่แม่นมันไข่บ่ มันคือท้องใหญ่แท้
ประมาณ 15 โล
เจ้าขึ้นมาหยังปล่อยลงหนองไว้ก่อน
นี่น่ะ
มีตัวเดียวนี่ก็บ่จัก
เห็นนี่บ่ ปลาหมึกบ่นี่
ปลาบึก ปลาบึก ปลาบึกนี่ตัวเดียว
ปลาบึกแต่ตามันต่ำไง
เห็นได้ตัวเดียวนี่หรอวะ มีคนอื่นได้อยู่บ่
บ่ บ่ คนอื่นตัวน้อยๆนึง เห็นคนนี้แหละ
ปลาตัวเดียวอันนี้
บ่ลงหรอกลูกเอ้ย คอมันลงบ่
แล้ว
จับจังน้อย หัวมันจับอยู่ มันโอน
แหม มันโอนเนาะ
นั่นแหละ
เพราะอะไรรู้บ่
เวลาคือบ่จับเท่แล้วลูก
ปลาบึก ปลาบึก พี่น้อง ปลาบึก
ตายแล้วเฮ้ย ปลานี่นะเฮ้ย
ก็ที่ค่อยว่าแล้วมันก็ไปที่พี่มาโอ้ย
รถมาแล้ว
ปอปลา ปอปลาตากลม ปอปลา ปอปลาตากลม ปอปลาตากลม พี่น้องเอ้ย
คุ้มแล้ว